สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยว เรามาดูการทำงานของแต่ละคนแต่ละตำแหน่งกันนะครับ คือไม่ได้ว่างนะ แค่มาดูเพื่อ ตลกขำๆเฉยๆว่าแต่ละคนเขาทำอะไรกัน ผมก็จะนั่งดูอย่างเงี้ย ว่าใครทำอะไรใครอู้งานเห็นหมดนะครับตอนนี้ผมนั่งดูเห็นหมดเลย เอาละเล่นอะไรนะฮะ เออดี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  เอ้ยมีการหันมองอีก <laughs> รู้ได้ไงวะ เออหันมาดิ มันได้ยินกูหรือเปล่าวะ แสดงว่าต้องได้ยินแน่ ไม่งั้นไม่หันมาหรอก หันมาหน่อยยิ้มยิ้มหันมายิ้มหน่อยเร็ว หันมา เอาขึ้นมาใหม่เอา เปลี่ยนคนนะ สงสัยจะไม่ไหวเอา อ๋อ แท็ก อะไรนี่อ่ะอันนี้ก็ฉีดฉีดพ่นพ่นอ่ะฉีดฉีด อ่ะ ฝั่งคนนี้ก็ถูไปถูถู พ่นพ่น ฉีดไปกระทั่งตัวเอง เช็ดเช็ดเช็ดถูถูอะไรนะ ทำอะไรเนี่ย ฮะ ส่วนฝั่งนี้ยังขึ้นไม่ได้ครับติดพุงนะครับ ติดพุง <laughs> ขึ้นมาแล้วการทำงานของแม่บ้านกับคนสวนนะครับ ถูถูถูทาถูทาถู ถูไอ้รอพอไปโผล่อะไรอยู่นู่นแล้วน่ะ มาแอไปโผล่อะไรอยู่นู่นแล้วนะ ไปยุ่งอะไรกับเขา มันเดินทำอะไรวะนั่น มันเดินสแกนจุดแอร์เดินสแกนจุด ไม่สะอาดนะ อย่าอู้นะอย่าอู้นะดูอยู่นะ เอางั้นดิ ตัดไปอย่าบน ไอ้นี่ทำอะไรวะ นี่เก๊กรูปเลย เฮีย เดี๋ยวดูจากข้างในเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป ดูข้างนอกไปดูการทำงานเขาข้างนอกกันดีกว่าครับ ไป เรา เดินไปเรื่อยๆ เสียงอะไรวะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนคนทำอะไรเนี่ย ไป เฮ้ยดังเสียงดังแท้
ไม่เอไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เดินหาอยู่
เอ้ามันไม่เดินมาถ่ายรูปเหรอ ไม่ถ่ายรูปให้เนี่ย
ถึงแล้วถึงแล้ว <laughs> เออดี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  <laughs> ตัดดีดีตัดดีดี
ไหนว่าอาคารเอ อ๋อนั่นเหรอ มีดฝัน
มึงมาเดินตามหลังกูทำไมอ่ะ
อ้าวจะเดินนำหน้าทำไม
<laughs> มึงมาเดินตามหลัง
เดินนำหน้าทำไมล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูคนสวนอะไรกวนตีนชิบหาย <laughs> นักเลงเว้ย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้รับชมคลิปต่อไปได้เลยครับ บ๊ายบาย